ญาติโยมก็นั่งกันตามอัธยาศัยนะวันนี้ก็ตรงกับ วัน พฤหัสบดีนะที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นะเราก็ถือโอกาส นะฟังธรรมะในยามเช้ากัน นี่เมื่อคืนก็ฝนตก ทำให้เช้านี้อากาศก็ครึ้มๆหน่อยนะ แต่ก็เย็นดีนะก็เย็นสบายดี เนี่ยวันนี้ก็ใกล้ วัน กฐินนะวันเสาร์ ช่วงนี้ก็จะเตรียมงานกันก็เยอะ มีงาน เตรียมสถานที่บ้าง ที่ก็อาศัยนะแต่ละคนก็ช่วยกัน เป็นพระบ้างแม่ชีบ้างเป็นญาติโยมมาบ้างก็ช่วยกัน แล้วดูแลสถานที่นะต้อนรับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญกัน มา ทำบุญใส่บาตรมาฟังธรรมมาภาวนากัน แต่ละวันเราก็ทำไปก็ด้วยใจที่ก็สบายนะ แม่โยมเตรียม สถานที่เตรียมโรงทานอะไรกันก็ดี ก็คือ มาแล้ว อย่างน้อยก็อิ่มนะโยมนะ อย่ามา โรงทานที่คนก็ชอบทำกันทำเลี้ยงคนมาทำบุญนะ ก็อิ่มนะอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องนะก็เป็นเรื่องดี น้อยมาบางทีชาวบ้านเราก็มาด้วยนะมา เรียกว่าในอานิสงส์ลงทานไป ในบุญหลายต่อนะโยมในใครทำบุญลงทาน เนี่ยก็ อาหารเนี่ยก็เลี้ยงท้องได้เลี้ยงท้องได้จิตใจก็สบาย ในกว่าจะคนหนึ่งจะเข้ามาสู่การภาวนาได้บางทีก็ต้อง อาศัยในเหตุปัจจัยเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันก่อน ที่เด็กๆจะมาก็ตาม บางคนไม่เคยมาวัดเนี่ยยังยุคนี้ไม่รู้แอนตี้วัดไปหรือยังนะน้อยมาวัดมีข้าวกินนะก็ยังดีนะโยม คือมาแล้วมันได้สบายสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็ยังดีแล้วนะ ดีกว่ามาแล้วทุกข์ใจนะ เป็นเด็กๆมาก็ไม่ค่อยชอบเข้าวัดเหมือนกันนะ พอมาแล้วไม่รู้ทำอะไรนะ ดี ยายก็พาไป ไม่ค่อยอยากจะลุกนะจากเตียง เตียงมันดูด ไอ้ที่มันดูดเตียงมันไม่ใช่อะไรนะมันก็ขี้เกียจนะที่จะลุกนั่นเอง ก็จะเข้าใจนะ จะลุกขึ้นมาทำบุญใส่บาตร มันไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ย ดีใจกำลังใจ เยอะด้วยนะ ยิ่งถ้า ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะ คนเราค่อยๆไกลพุทธศาสนามากขึ้นเนี่ย เอาแค่ว่าตื่นมาทำบุญใส่บาตรเนี่ย ในอนาคตอาจจะเป็นเรื่องยาก ที่ยากที่น้อยคนจะทำเลยแหละนะ แต่ก็มันก็เป็นเรียกว่าเป็นอุปนิสัยที่ดีนะ เป็นบารมีติดตัวไป ใครทำได้ทุกวัน ก็เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง ก็เป็นประโยชน์ต่อลูกต่อหลานเขาด้วย พอเขาเห็นว่ายังมีคนทำอยู่ แล้วเขาก็ได้ตัวอย่าง พอได้ตัวอย่างปุ๊บเนี่ยบางทีมันทำง่ายกว่าด้วยนะ มันมีคนพาทำนะ บางทีง่ายกว่าทำเองนะ ถ้า อยู่บ้านไหน นะมีลูกมีหลานจะลุกขึ้นมาเนี่ย ถ้าพ่อแม่ไม่เคยทำบุญให้ทานไว้เนี่ย แล้วอยากจะมาทำบุญให้ทานเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า เป็นลูกที่ดีนะ ประเสริฐเลยเนี่ย ถ้าพาพ่อแม่เข้าวัดได้เนี่ย ดีเลยนะ พาพ่อแม่รักษาศีล ใครไม่เคยมีศีลก็พาพ่อแม่รักษาศีลนะ ดีนะ มันหายากเลยนะ โดยเฉพาะระดับการภาวนาเนี่ย มันยิ่งยากไปใหญ่เลย เพราะว่ามันเหมือนไม่มีภูมินะ เกิดมาไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนนะ แล้วอยากจะภาวนาเนี่ยเขาเรียกว่า บารมีพวกนี้มาติดตัว และบางทีมันเปลี่ยนคนรอบข้างเขาได้ด้วย นะ นี่ก็ สำคัญนะ คือตัวเองทำได้ คนรอบข้างก็พลอยได้ประโยชน์ไป เนี่ย นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ของพวกนี้เนี่ย บารมีติดตัวจริง แม้แต่เรื่องราวในพุทธกาลก็ยังมีเนี่ย เอาแค่คนบางคนนะ ขอแค่ได้ยินคำว่าพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เนี่ย คืออะไรไม่รู้แหละ แต่ได้ยินเนี่ย จิตเขา เรียกว่ามีสัญญาเนี่ย ความจำได้อยู่เนี่ย เกิดมาจะไม่เคยได้ยินได้ฟังอะไรก็ตามนะ แต่ เนี่ยแค่ได้ยินว่าพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์เนี่ย เสด็จอุบัติขึ้นแล้วเนี่ย เอาแค่เนี้ยเพียงพอต่อการออกบวชเนี่ย แต่มันก็มีเนี่ยของพวกนี้คือวาสนาบารมีทั้งนั้น ถ้าไม่เคยทำไว้ ไม่เคยได้ยินเนี่ย ไม่เคยรู้จักมาก่อนเนี่ย แต่มันดำริไม่ได้ นะ ก็นี่แหละ สำคัญนะ วันคืนล่วงไปเนี่ยจะได้ไม่ ประมาทกัน ชีวิตมันสั้น แต่สั้นตรงนี้ก็ให้เห็นความสำคัญนะ จริงก็เลือกทำทุกอย่างไม่ได้จริงๆ จริง ฟังนะที่พระท่านเขียน เมื่อวาน จริงก็ทำทุกอย่างไม่ได้หรอก ทำได้แค่ จำกัดเท่านั้นนะ นั่นก็ทุ่มเวลาจำกัดให้สิ่งที่ควรทำดีกว่า ยิ่งเป็นประโยชน์กว่า นี่ก็นำธรรมะมาเล่าเนาะ วัน ธรรมดา ก็อยู่ในว่าหัวข้อของสัมมาวาจานะ ก็เป็นวาจาของสัตบุรุษนะที่ ใช้ได้แล้วก็ควรจะใช้กันด้วย คือสัตบุรุษ ท่านพูดอย่างไรนะคำพูดของท่านเป็นอย่างไร ซึ่งคำพูดคนเรามันก็สะท้อนมาจากจิตใจนะ จิตใจเป็นอย่างไรมันก็สะท้อนคำพูดออกมาแบบนั้น ก็สำคัญนะคือ เราไปใช้กันได้เลยนะพอใช้ได้ปุ๊บเนี่ยชีวิตมันจะสงบเลย มันจะเป็นคนละเรื่องกับบางทีเป็นสิ่งที่เราคุ้น นะเป็นคนละเรื่องเลย วาจาของสัตบุรุษ ก็มี4ประการด้วยกัน จริงก็ ควรจะครบนะไม่ใช่ว่าเลือกทำนะ ไม่ใช่ว่าเอาอันใดอันหนึ่งแล้วกันนะ ประการแรกก่อนแล้วกันนะ คือ เรื่องไม่ดีของคนอื่นเนี่ย นะต่อ ให้ถูกถามเลยก็ตามนะ นะก็จะไม่พูด สมมติว่ามีคน เข้ามาถามเนี่ย ว่าคนนั้นเขาทำไม่ดีอย่างนี้หรือเปล่า นี่ชีวิตเราน่าจะเจอเยอะนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เรื่องไม่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุก และมันเล่ามันด้วย คือวงเมาส์กันน่ะอยู่กับเพื่อนอยู่กับฝูง หรือวิถีป้าข้างบ้านก็ตาม ส่วนใหญ่เขาคุยกันคุยเรื่องอะไรคุยเรื่องไม่ดีนะเรื่องซุบซิบกัน นะคือเคยโดนมีคนมาถามไหม ว่าไอคนนั้นมันผิดอย่างนั้นจริงไหม นี่คืออันนี้ประการแรกนะที่ช่วยได้เยอะ นะคือต่อให้โดนถามก็ตามนะเรื่องไม่ดีของคนอื่น นะผู้ที่เป็นสัตบุรุษ เขาก็จะไม่พูด เงียบไว้ดีกว่าเพราะว่ามันเหมือนโยนของร้อนเนี่ย คืออะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องไม่ดีที่ออกมาจากปากเรานะ สุดท้ายนะเดี๋ยวมันจะกลับมามันจะกลับมาเข้าปากเรา มันจะกลับมาเองนะไม่รู้ว่าด้วย เขาเรียกว่าหลักการอะไรก็ตามแต่แหละนะแต่มันเป็นแบบนี้นะ คือเราเอาของร้อนไปเนี่ย พอของร้อนออกมาเนี่ยสุดท้ายของร้อนมันก็กลับเข้ามา แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องจริงก็ตามนะ คืออยู่ให้เย็นเนี่ยเงียบไปดีกว่า ประการแรกเลยนะมันเป็นวิธีที่ สัมมาวาจาเนี่ยมันช่วยให้อริยมรรคก็บริบูรณ์ขึ้น แล้วจิตใจเราก็สงบได้มากขึ้น เพราะไม่เอาของร้อนมาเข้าตัว ถ้าปล่อยของร้อนออกไปได้แปลว่าอะไรนะแปลว่าไอ้เราเนี่ยพกของร้อนติดตัวไปละ พร้อมจะแจกนะ ซึ่งแจกไม่ใช่แจกของดีด้วยนะ นี่ก็สำคัญนะเพราะว่ามันจะเป็นคนละเรื่องเลย คือยุคสมัยนี้เนี่ยบางทีโลกโซเชียล อะไรก็ตามแต่นะส่วนใหญ่แม้แต่ข่าวเองก็ตาม คือเรื่องจะขายได้คือเรื่องไม่ดีนะ เอามาเล่าสนุกปากก็คือเรื่องไม่ดี แต่ไอเราเองอะรู้ ดีจริงหรือเปล่าไม่ดีจริงหรือเปล่าเนี่ยคือถ้ารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีเท่าไหร่เนี่ย ก็สัตบุรุษเขารู้อยู่แล้วนะเขาก็ไม่พูดกัน ไม่ได้เกิดประโยชน์มันไม่ได้เกิดประโยชน์สำคัญคือมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับใครเขา ก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องของคนอื่นเขาด้วย ถ้ามันเป็นเรื่องเราเองเนี่ยเดี๋ยวว่ากัน นะเป็นประโยชน์นะถ้าเป็นประโยชน์เนี่ยเอามาแชร์ได้นะเรื่องตัวเองนะ แต่อีกประการหนึ่ง ประการที่สอง ถ้าเป็นเรื่องที่ดีนะ คนอื่นเขาทำดีเนี่ย แต่แม้จะไม่มีคนมาถามนะ เนี่ยอันนี้ควรพูดเลยนะควรเป่าประกาศไปให้มากเลย คนทำดีนะ ไม่ต้องรอคนถามนะ คนนู้น ทำดีแบบนี้เนี่ยพูดได้เต็มที่เลย นี่ใคร เจอข้อแรกมันฝืนเหลือเกินมันอดกลั้นเหลือเกิน เอามาปล่อยข้อนี้นะโยมนะ เป็นประโยชน์กว่าเยอะเลย เห็นคนอื่นทำดีเนี่ยไม่ต้องไปรอเขานะ ไม่ต้องไปรอคนถามเนี่ยชมไปเลยนะดีแล้วเนี่ย อันเนี้ยพูดลับหลังได้อย่างเต็มปากเลยนะ ไม่ต้องมากลัวนะว่ามันจะมีโทษ ทำดีก็ทำดีนะ ซึ่งส่วนใหญ่ชีวิตประจำวันเราเจอกันไหม บางทีเอามาทวนตัวเองนะของพวกนี้เอามาทวนตัวเองพอนะโยมไม่ต้องไป อะไรกับคนข้างนอกเขา บางทีไม่ค่อยมีนะ บางที เรื่องดีๆคนอื่นเนี่ยบางทีเราไม่ค่อยมองเห็นนะ คือถ้าจะพูดได้แปลว่าอะไรโยมมันแปลว่าเราเห็นก่อน คนที่เห็นความดีคนอื่นได้นะคือ ความดีตัวเองไม่ปังเกินนะหรือไม่คิดเข้าข้างตัวเองเนี่ย นั่นมันจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะเพราะว่า ส่วนใหญ่ ตัวตนจะบังกัน นะตัวเองดีบ้างเนี่ยก็คนอื่นก็ดีสู้ไม่ได้ก็ไม่เอาเรื่องคนอื่นมาพูดหรอกนะ นี่ก็ประการที่2ที่ช่วยได้วาจาสัตบุรุษ นะอีกประการที่3นะอันนี้เริ่มมาเข้าเรื่องตัวเองละ นะเรื่อง ที่ดีของตัวเองก็ตาม แม้จะมีคนเข้ามาถามเนี่ยก็ไม่พูดไม่กล่าวเลย เงียบไว้นะเรียกว่าแสดงด้วยการกระทำดีกว่า จริงคนทำดีเขาไม่ต้องพูดเยอะนะโยมนะตัวเองนะ ถ้าเป็นตัวเองนะเราก้มหน้าก้มตาทำไป ดีกว่าเยอะนะไม่ต้องอวดสรรพคุณเยอะเพราะว่า ของพวกนี้มันออกมาจากการกระทำในตัวอยู่แล้ว แต่ทำดี มันก็ดีนะจบที่การกระทำไป อันนี้เป็นเรื่องตัวเองนะ แต่ต่อให้มีคนถามเลยนะสัตบุรุษเขาก็ไม่ เขาเรียกว่าพรรณนาสรรพคุณตัวเองมากเขาอยู่เงียบๆแล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำไป นะเนี่ย มันดูเป็นเรื่องที่ยากและฝืน ก็ลองดูนะเพราะว่า บางทีคนที่อยู่ตามปัจจุบันเนี่ยบางทีมุมมองมันจะพลิกกันเลยนะ เรื่องดีๆตัวเองเนี่ยต้องเอามา เล่าเอามาโม้ให้เยอะ อันนี้กลับกันเอามาใช้ดีกว่านะวาจาสัตบุรุษ ไอ้เรื่องหนึ่งนะแม้แต่เป็นเรื่องไม่ดีของตัวเองเนี่ย ถ้าไม่มีคนอื่นก็ถามนะ ไม่มีใครอยากรู้เลยนะเรื่องไม่ดีตัวเองเนี่ย ดีปิดบังไว้ก็ได้จะอยู่เงียบๆก็ได้นะแต่สัตบุรุษไม่ทำแต่แม้จะเป็นเรื่องไม่ดีตัวเองเนี่ยก็เอามาเล่า เอามา ชี้เอามาขยี้ให้เลยนะเนี่ย ตัวเองไม่ดีแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อมันเป็นประโยชน์นะมันเป็น เรียกว่าคติสอนใจคนอื่นเขาจะได้ไม่พลาดแบบเรา เนี่ยอันนี้ดีนะโยมนะคือ จะเอาความไม่ดีตัวเองมาเล่าได้แปลว่า ต้องเห็นนะต้องเห็นว่าตัวเองไม่ดียังไง ต้องเห็นว่าเครื่องสมองในจิตเนี่ยมันทำงานยังไง ไอ้ด้านมืดด้านไม่ดีตัวเองเนี่ยต้องเห็นต้องรู้จัก ถ้ามาเล่าได้ปุ๊บ มันแสดงว่าเริ่มเห็นกิเลส เริ่มเห็นแล้วว่าไอ้ตัวเองมันก็ไม่ได้ดีตลอดนะ อันนี้ใช้ได้นะใช้ได้ดีเลยแหละ ถึงหัวข้อธรรมะก็ นั่นได้นะได้มาจากนี่ว่าพระท่านส่งมาเมื่อวาน การมาก็บอกนะนี่ชำแหละนะเหมือนส่งอาจารย์ใหญ่มา เอามาขยี้ให้ดูเนี่ย ว่า เป็นอย่างนี้เพราะปกตินะคนเราจะไม่กล้านะ เห็นเรื่องไม่ดีไม่ค่อยกล้าเล่า เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่ดีนะตัวเองก็ไม่ได้ประโยชน์ไอ้สำคัญคือตัวเองไม่ได้ประโยชน์เนี่ย นี่หัวข้อธรรมทานเนี่ยเป็นอย่างนี้ แต่มาเล่าก็เล่าได้เต็มที่เลยว่าอ๋อมันไม่ดีก็ไม่ดีนะ ก็มันเป็นแบบนั้นเนี่ย กิเลสเขาทำงานแบบนั้นก็มาชี้ให้ดู เพราะของพวกนี้เป็นของที่เห็นได้ยาก แล้วถ้าเราตรงไปตรงมากับมันนะ ของพวกนี้มันก็จะง่ายนะ คือถ้าเราตรงไปตรงมากับปัญญาเนี่ยปัญญาก็ตรงไปตรงมากับเราเนี่ย ปัญญาเขาทำยังไงปัญญาเขาจะเห็นเลยว่าไอ้ตรงไหนมันไม่ถูก ตรงไหนมันไม่ใช่นะ คือถ้ากล้าพูดแปลว่าแปลว่าเห็นจริงนะ ถ้าไม่กล้าพูดทำอย่างอันนี้ว่ายังมี มัญญากับตัวเองอยู่แปลว่าอะไรแปลว่ากิเลสเขากำลังเยอะกว่านะ นี่ก็ ค่อยๆสำรวจดูนะนี่ว่ามันเป็นอุบายที่ นั่นคือ สัตบุรุษธรรมเนี่ยก็ทำได้ประโยชน์ นะจะเห็นว่าบางทีคำพูดคนละเรื่องกันเลยนะคนละเรื่องกับชาวโลก ในยุคนี้นะก็ต้องค่อยๆปรับนะ เพราะว่าไม่มีใครดีมาแต่ต้น นะคือ ทุกเรื่องก็ต้องฝึกกันทั้งนั้นนะมันไม่ใช่ว่าอะไรที่มันจะแก้ไขไม่ได้ มันก็ไม่ใช่ เราไม่ดีมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมาแต่ต้นมันค่อยๆพบเจอแล้วมันค่อยสะสมไปเนี่ย เราจะดีก็ใช่ว่ามันจะดีมาแต่ต้นมันก็ต้องฝึกมาทั้งนั้น จะเรื่องคำพูดเรื่องการกระทำต่างๆนะ สุดท้ายก็ทวนกลับเข้ามาที่จิตใจทั้งนั้น จะสัมมาวาจาก็ดีเนี่ยก็ทวนกลับมาที่ปัญญา มีปัญญาเนี่ยก็จะดูว่าสัตบุรุษเขา มีวาจามีคำพูดยังไงเนี่ยนี้ก็จะช่วยเยอะนะ คือมันจะช่วยกรองคำพูดเราได้เยอะแล้วคำพูดเราก็จะสะท้อนไปอีก แต่มันจะยิงคำที่ปัญญาแล้วเนี่ยพอมีปัญญาปุ๊บ จะเลือกได้แหละจะไม่ค่อยเอาของร้อนเข้ามาหาตัวแหละ พอไม่มีของร้อนปุ๊บมันจะไม่ปล่อยของร้อนออกไปให้คนอื่นเขา พอไม่ปล่อยของร้อนเนี่ยบางทีปล่อยของเย็นไปด้วยให้ธรรมะไปด้วย เอาความผิดพลาดตัวเองมาเล่าให้ฟังได้ด้วยเนี่ยนี้ เรื่องดีไปใหญ่เลยนะคนอื่นเขาจะได้ไม่ผิดตาม เพราะมองกลางๆนะ คนเราทำผิดได้ทุกคนนะ ทำผิดได้ทุกเมื่อด้วยนะแต่อุบายเนี่ยในการจะออกเนี่ย คือถ้าไม่เห็นเนี่ยก็ไม่มีอุบายในการออกเนี่ย เหมือน เรียนผ่านเนี่ย เรียนผ่านเนี่ยเรียนเรื่องนี้มาแล้วในกำลังทำวิจัยเรื่องนี้อยู่เนี่ย นะก็เอาเรียกว่ากลอุบายออกมา ดูนะเผื่อคนอื่นเข้ามาเห็นแล้วเอาไปใช้ได้มันเหมือนมีแผนที่นะ เดินไปตรงนี้อันนี้เข้าป่านะอย่าเดินเนี่ยมาเขียนไว้ก่อน บางคนที่เขา เดินตามนะ มีคนก็บอกว่าตรงนี้เข้าป่านะจะได้ไม่เข้า ตรงนี้มันเป็นป่ารกป่าชัดอะไรพวกนี้ เข้าไปมีแต่น้ำมีแต่ดง จะได้ไม่ต้องเข้า จะได้ไปทางที่มันราบรื่นกว่าเนี่ย ก็ดีนะเรื่องนี้เป็นประโยชน์ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะวาจาของ สัตบุรุษที่เราเองก็ใช้ได้จริงใช้ได้ทุกคนนะ ไม่ต้องรอนะ เนี่ยปรับใช้ได้เลยนะ เรื่องที่ดีนะของตัวเอง ก็ไม่พูด เรื่องที่ไม่ดีของตัวเองเนี่ยมาพูดเยอะเพราะปกติจะไม่ค่อยเจอนะ คือเราจะไม่ค่อยเจอนะเพราะว่า ในแง่มุมการปฏิบัติการยกระดับจิตใจเองก็ตาม ใครเอาเรื่องตัวเองไม่ดีออกมาพูดได้เนี่ยนี้ น่าฟังกว่าเพราะว่าเรื่องไม่ดีเนี่ยมันเป็นข้อคิดทั้งนั้น จะเอาเรื่องไม่ดีได้เนี่ยแปลว่าอะไรมันแปลว่าต้องตกผลึกมาแล้ว รู้ทั้งอุบายที่ไม่ดีและรู้ได้ ถ้ารู้ได้ว่าเรื่องไหนไม่ดีเนี่ยแปลว่าเขารู้ได้ว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ดี เขาจะรู้สองแง่ แต่ถ้ากลับกันนะถ้าบางคนเอาแต่เรื่องดีมาพูด บางทีเขาไม่รู้นะว่าเรื่องไหนดี ก็ได้เห็นบางทีเห็นแง่มุมเดียวนะ คือเรื่องทิฏฐิมานะตัวเองเนี่ยบางทีมันบังไว้ ถ้าเอาแต่เรื่องตัวเองมาเล่าแล้วเป็นเรื่องที่ดีด้วย บางที แค่เนี้ยอีโก้มันทัน อาจจะไม่ค่อย นะเอามาเล่าหรอกเพราะมันไม่ค่อยเกิดประโยชน์กับคนอื่นเขานะนั่นเอง แต่เรื่องคนอื่นนะเรื่องคนอื่นเนี่ยยิ่งต้องระวังเลย เรื่องคนอื่นยิ่งต้องระวังเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีของเขาเนี่ยไอเราเองเนี่ยไม่รู้ชัดจริง เพราะว่าไม่ได้อยู่กับเขาตลอด ถึงจะอยู่เขาตลอดรู้จริงก็ไม่ควรพูดนะเพราะว่าเงียบไว้ดีกว่านะ เพราะว่าปล่อยของร้อนออกมาทีหนึ่ง คือ มันไม่รู้แล้วไปผ่านตัวแปรกันยังไงนะ ถ้าใครเคยเล่นเกมนะแต่ก่อน มันจะมีเกมตามโรงเรียนตามมหาลัยเนี่ยที่ มันเหมือนใบ้คำเนี่ย ใบ้คำแล้วก็ส่งต่อกันไปเนี่ย คนแรกกับสุดท้ายไม่เคยเหมือนกันสักคนเนี่ยอันนี้คือว่า ต้องนึกดูว่าขนาดว่ามันเป็นคำที่ ธรรมดานะกลางๆเนี่ยขนาดเป็นการละเล่นเนี่ย คนสุดท้ายคนแรกไม่เคยพูดเหมือนกันเลยนะ แล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องไม่ดีก็ตามนะโอ้รสอร่อยเพียบเลย คือใส่ไข่ก็ได้เต็มที่แหละ พิเศษใส่กันไปเลยนะ คือไม่เหมือนเดิมหรอกนะ บางทีเนี่ยเรื่องเนี่ย กลายเป็นคนละเรื่องไปเลยแต่มันก็มีเนี่ยนี่ก็คือ ความตลกและโทษภัยมัน สุดท้าย มันจะกลับมาหาคนแรกที่เริ่มพูดไว้นะ แล้วมัน ไปสั่งสม คือ แรงอะไรไม่รู้ก็ตามแต่ละมันย้อนกลับมานี่มันหนักกว่าเลย นะดีกว่าว่าไม่ต้องเป็น หนึ่งในกระบวนการนั้นนะดีสุด ไม่ต้องเป็นส่วนร่วมในนั้นเลยนะกระบวนการที่ว่ามันเป็นเรื่องที่พูด อะไรที่มันเป็นในทางอกุศลนะมันไม่ได้เกิดประโยชน์มาก ในเรื่องคนอื่นนะ ถ้าเป็นเรื่องตัวเองเนี่ยเอามาชี้โทษภัยเนี่ยเป็นประโยชน์ นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำพูดนะของสัตบุรุษ ที่เขาองค์ประกอบเนี่ยได้ดีนะ นี่ก็อันนี้ไม่ใช้ได้นะ สัมมาวาจาเนี่ยใช้ได้เพราะสุดท้ายมันจะทวนกลับมาที่ปัญญา ใครเริ่มมีคำพูดสัตบุรุษได้เนี่ยก็ ปัญญาก็จะค่อยๆพัฒนาปัญญาค่อยๆพัฒนา จะมีตัวกรองในตัวเลย ว่าเรื่องไหนเป็นประโยชน์เรื่องไหนไม่เป็นประโยชน์เรื่องไหนควรพูดเรื่องไหนไม่ควรพูด แล้วสุดท้ายจิตเราจะเย็นเอง นะมันจะต่างกันนะถ้าใครเคยเจอ ไป ในกำลังจะเมาเลยเนี่ย กำลังจะเมาเลยเจอ คนนั้นเราทำไม่ดีแบบนี้ ไปเจอคนที่เขาไม่ได้สนใจเนี่ยอ๋ออย่างนั้นเหรอโอเคโอเค เนี่ยมันดันต่อไม่ขึ้นเนี่ย มันช่วยยังไงมันช่วยให้ไอคนที่กำลังเอาเรื่องร้อนมาใส่เนี่ย มันไปไม่เป็นเลยนะไปต่อไม่ได้ไม่รู้จะไปปั่นความร้อนยังไง มันทำให้จิตเขาเย็นลงได้ชั่วขณะหนึ่งเนี่ยอันนี้คือ อานิสงส์นะของการที่เราเป็นคนที่มีสัมมาวาจา คือดีตรงที่ว่าคนที่เขาอยากจะปั่น อยากจะเอาเรื่องราวอะไรที่มันไม่ดีคนอื่นมาเล่าเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมาเล่าเราเพราะไม่สนุก คุยกับเราไม่ค่อยสนุกเลยนะเพราะว่า คำพูดเราเองเนี่ย มันไม่ค่อยเพลินไปในทางนั้นน่ะ เขาก็ไม่ค่อยเข้าหาแล้วก็จะไปแล้วสุดท้ายชีวิตเราก็จะสงบเย็นเอง อันนี้อะไรก็มีหลายแง่มุมเหมือนกัน เนาะนี่ก็ นำ หลักธรรมะที่ใช้ได้จริงนะไม่ต้อง รอได้ใช้ได้จริงเลยเรื่องคำพูดเนี่ย เห็นความเปลี่ยนแปลงได้เยอะนะ เนาะก็ปรับใช้ได้นะชีวิตจะสงบเย็นเนี่ยด้วยคำพูดนี่แหละ นะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะในเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้